ทอดครั้งแรกนะครับกล้วยดิบก็จะเอามาพักไว้ก่อน อันนี้กระทะแรกที่พักแล้วก็เอามาทอดซ้ำ เพื่อให้เกิดความกรอบนอกนุ่มในนะครับ สวยงามครับรสชาติก็จะมันหวานนิดๆนะครับ เพราะกล้วยยังไม่สุก เวลาจะรับประทานก็เอาไปจิ้มกับนมกับน้ำผึ้งหรือแยม หรือทานเปล่าๆนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบความหวานเด็กๆ ก็ทำน้ำตาลราดนะครับ เป็นหิมะก็ได้นะครับ กระทะนี้นะครับพักไว้เอามาลงใหม่ เพื่อให้เขากรอบนอกนุ่มในครับ ทอดหลายๆครั้ง ก็จะทำให้รสชาติอร่อยอร่อยกลมกล่อมกล้วยดิบก็รับประทานได้แบบนี้ครับ สามารถเอาไปจิ้มนม จิ้มน้ำตาลหรือว่าจิ้มซอส ทานเป็นของว่างของเล่น หรือทานระหว่างเดินทางได้ครับ